กราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสบงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช สยามมินทราธิราชบรมนาถบพิตร ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่าน เพิ่งได้มาวันนี้เองนะครับนี่สดๆร้อนๆเลยครับท่านดูสิครับคมชัดเจ๋วขนาดไหนสวยงามไหมโอเคมากนะครับแบบนี้ครับท่าน เห็นรอยดำปีชัดเจนครับไม่เป็นไรครับแบบนี้ล้างออกนะครับท่านเพราะว่าเหรียญยังไม่ทำการล้างครับมันก็เลยเป็นสภาพแบบนี้ครับท่าน ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่าน ดูไปเรื่อยๆจนจบคลิปเลยนะครับท่านจะได้รู้ว่าเหรียญนี้เป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ที่สำคัญครับติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากหรือไม่นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับท่านลักษณะของเหรียญนะครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่าน คิวปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านดูครับเนี่ย สีเงินกลายเป็นสีดำเลยครับท่านสีทองก็กลายเป็นสีดำหมดเลยนะครับท่านเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเหรียญยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ ยังไม่มีเวลาครับผมทำงานไปด้วยนะครับต้องขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนน้องท่านด้วยนะครับท่าน ส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย ดูดีนะครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่าน มีคนเขาคอมเมนต์มาหาผมครับบอกว่า ไม่จำเป็นต้องเอา ชื่อของพระองค์ท่านมาเปิดเผยนะครับท่านไม่เห็นเป็นไรเลยครับท่านเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าพระองค์ท่าน เขารู้ๆกันทั่วประเทศนะครับว่าพระองค์ท่านชื่ออะไรเขาบอกอย่างนี้ครับแต่ผมรู้ครับ แต่ที่ผมเอามาบอกเพราะว่ามันนี่เป็นการรีวิวเหรียญนะครับท่าน เพราะว่าเหรียญที่จะลักษณะสมบูรณ์แบบนี้ต้องมีแบบนี้ครับมีอยู่5จุดนะครับท่านจุดแรกตัวหนังสือชัดเจนจุดที่2บรมรูปพระองค์ท่านของชุดชัดเจนครับ จุดที่3ขอบเฟืองต้องชัดเจนก็จุดที่4พศคือพศครับจุดที่5คือ วัด อรุณราชวรารามนะครับท่านต้องชัดเจนครับนี่นะครับ5จุดนี้ถ้าท่านมีครบ ทุกอย่างแล้วก็ ขายได้สบายๆครับท่านสำหรับปีพศนั้นไม่ต้องห่วงครับ มันอยู่ที่จำนวนการผลิตแค่นั้นนะครับท่าน เรามาดูครับขอบเฟืองเหรียญนี้ครับเป็นไงบ้างครับเนี่ยขอบเฟืองเหรียญนี้ครับ นี่ครับเห็นไหมชัดเจนไหม สุดยอดครับเหรียญนี้ครับโอเคมากนะครับแบบนี้ครับผมคัดเจ๋วมากนะครับตัดขอบเฟืองเรียบเหรียญนี้ ไม่มีรอยบุบรอยเบี้ยวเลยนะครับนี่สำหรับเหรียญนี้ครับสุดยอดไหมสุดยอดจริงๆครับสำหรับเหรียญนี้ครับ รอยขูดขีดก็ไม่มีนะครับสำหรับขอบเฟืองเรียบเหรียญนี้สุดยอดจริงนะครับท่านหายากพอสมควรที่จะเจอแบบนี้นะครับมาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับท่าน นี่ครับชัดเจนนะครับ ประเทศไทยครับอักษรเบรล3ตัวชิดกันอยู่ตัวที่4ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่าน สำหรับอักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านจะได้เอามือลูบคำดูว่า เป็นเหรียญอะไรนะครับสำหรับผู้พิการทางสายตานะครับ พ.ศ. 2548 ครับท่าน นี่ครับปี 2548 นี่นะครับท่านจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยเยอะมากพอสมควรนะครับท่านไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับสำหรับปี 2548 เนี่ย ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับต่ำมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกครับ สำหรับปีพ.ศ. 2548 นี้นะครับท่าน จำนวน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน ผมไม่ได้บอกความหนาของเหรียญมานานแล้วครับท่านนี่ครับความหนาของเหรียญอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย2 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับเนี่ย2 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับท่านเพราะว่าคู่มือไม่ได้บอกความหนาของเหรียญนะครับบอกเฉพาะความกว้างแล้วก็น้ำหนักแค่นั้นนะครับท่านคู่มือบอก2 มิลลิเมตรนี่ผมไปค้นหาเอาเองนะครับท่าน2 มิลลิเมตรนะครับ จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 111,491,000 เหรียญนะครับท่าน 111,491,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับ UNC นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ60 บาทครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ25 บาทถึง35 บาทเท่านั้นเองนะครับ